หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคย เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าสร้างสีสันและเป็นที่ฮือฮามากที่สุดของทีมเราในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่ทีมของเราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยสนนราคาในเบื้องต้นหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีกสิบหกล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์เมื่อรวมกับเงื่อนไขทั้งหมดแล้วแล้วก็ทำให้เขาสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของเกาะอังกฤษแล้วก็แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลบุนเดสลีกาอีกด้วย แน่นอนว่าด้วยค่าตัวมหาศาลดังกล่าวข้างต้นนั้นมันก็ทำให้มีแฟนบอลบางส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาทีมคู่อริของเราที่มีการค่อนขอดเลยว่าลิเวอร์พูลใช้เงินซื้อความสำเร็จบ้างล่ะค่าตัวขนาดนี้เขาจะเล่นได้สมราคาหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดหลังจากที่ทีมของเราเพิ่งจะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการเปลี่ยนสปอนเซอร์ชุดแข่งจากทางไนกี้มาใช้บริการของทาง Adidas ซึ่งเริ่มมีผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วก็ทำให้เรามีการปล่อยเบอร์เสื้อของบรรดานักเตะใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ตัวของทางเวียตนั้นก็ได้รับสืบทอดเสื้อหมายเลขเจ็ดหลังจากที่ทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเราตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมเจ็ดสิบห้าล้านยูโรหรือคิดเป็นราวหกสิบห้าล้านปอนด์ คำถามก็คือแล้วค่าตัวของเวียตมันมาเกี่ยวอะไรกับเบอร์เสื้อด้วยประเด็นมันอยู่ที่ตรงจุดนี้แหละครับเพราะเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าหลังจากที่ทีมของเรามีการประกาศเบอร์เสื้อหมายเลขเจ็ดของเวียตออกไปได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเสื้อของลิเวอร์พูลที่มีการสกรีนชื่อของเขาเอาไว้บนหลังนั้นถูกขายออกไปแล้วมากกว่า สี่หมื่นสองพัน ตัวภายในช่วงเวลาเพียงแค่หกสิบนาทีแรกหลังจากการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ โดยราคาเสื้อของทางเวียดนั้นถูกตั้งเอาไว้ที่ตัวละ สี่พันเก้าร้อย บาทซึ่งหมายความว่าลิเวอร์พูลสามารถจะทำเงินได้สูงถึงระดับ สองร้อยห้า ล้านบาทภายในช่วงเวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวกับการขายเสื้อของเวียดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แล้วหากเราตีกลับมาเป็นมูลค่าตามเงินสกุลปอนด์ก็จะเห็นได้ว่าทีมของเราทำเงินไปเหนาะๆแล้ว สี่จุดเจ็ดแปด ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวดังนั้นสำหรับคนที่สงสัยว่าการคว้าตัวเวียตเข้ามาด้วยค่าตัวมหาศาลขนาดนั้นมันจะคุ้มค่าหรือไม่อย่างไรกันตัวเลขนี้ก็บ่งชี้อยู่แล้วว่าเราสามารถถอนทุนได้ไม่ยากแค่การขายเสื้อเขาก็น่าจะถึงจุดคุ้มทุนแล้วด้วยซ้ำไป เมื่อพูดถึงนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมของเราไปกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเองหลังจากนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ตกเป็นกระแสข่าวเรื่องการจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเรามาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ตัวของทางนักเตะเองก็มีการออกมายอมรับต่อหน้าสาธารณชนไปแล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ก็คือการได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหาได้ในการลงเล่นให้กับทีมของเราและก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วในการแข่งขันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาที่ตัวของมอร์ตันเรียกได้ว่าใส่สนับก้นนั่งเป็นตัวสำรองแบบตูดด้านอยู่ที่ข้างสนามแทบจะตลอดทั้งซีซั่น แล้วก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้ช่องของเราก็เคยนำเสนอล่วงหน้าไปแล้วว่ามอร์ตันน่าจะถูกขายออกไปด้วยสนนราคาราว สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจุดที่ทีมของเรามีการตั้งเอาไว้และทางโอลิมปิกลียงสโมสรชื่อดังจากศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสก็สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของทางนักเตะมาได้ตั้งแต่เมื่อ สองถึงสาม วันก่อน ล่าสุดเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันออกมาเป็นจริงตามที่เรามีการคาดการเอาไว้ทั้งในส่วนของสโมสรที่จะได้ตัวเขารวมไปถึงค่าตัวเรียกได้ว่า perfect score กันเลยทีเดียวโดยคนที่ออกมายืนยันก็คือทางพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงคนดังที่เป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งของทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษหรือฉายาพ่อจอยส์ของเรานั่นเอง โอลิมปิกลียงกำลังใกล้จะปิดดีลมูลค่าราว สิบห้า ล้านปอนด์กับทางลิเวอร์พูลเกี่ยวกับดีลการคว้าตัวทางไทเลอร์มอร์ตัน จอยโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา นั่นหมายความว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวหรือค่าตัวกับทางสโมสรของเราก็ตกลงกันได้หมดแล้วทำให้ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่ทางมอร์ตันจะเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนจะมีการเปิดตัวกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทางลียงต่อไปตามลำดับ เมื่อพูดเปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมของนักเตะออกจากสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแล้วก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราโดยเช่นเดียวกัน เพราะนอกจากในรายของทางมอร์ตันที่ถูกขายออกจากทีมไปแบบถาวรแล้วล่าสุดทางสโมสรวีแกนแอตเลติกก็มีการประกาศยืนยันผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพวกเขาซึ่งก็ตรงกับคำยืนยันจากทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเราว่าลิเวอร์พูลมีการปล่อยตัวทางอิซักมาบายาแบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลไปให้กับทางวีแกนแอตเลติกยืมตัวใช้งานยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้แล้ว แรกเริ่มเดิมทีตัวของทางมาบาย่านั้นลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ก่อนจะถูกโยกลงมายืนเป็นแบ็คขวาและได้โอกาสลงประเดิมสนามอย่างเป็นทางการให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ของเราในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบห้า ในตอนนั้นเขาถูกส่งลงสนามมาแทนที่ของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเราที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพที่เราฟาดแข้งกับทางพรีมัสเอาไกล ก่อนหน้านั้นเขาก็ยังเคยมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราพบกับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนในรอบลีกเฟส ทั้งนี้การย้ายไปอยู่กับทางวีแกนแอตเลติกถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะให้เจ้าตัวได้พัฒนาฝีเท้าของเขารวมไปถึงการเก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่แบบสม่ำเสมอ เขาอยู่กับทีมเยาวชนของเรามาตั้งแต่เจ้าตัวเพิ่งจะมีอายุได้เพียงแค่หกปีเท่านั้นแต่เส้นทางการสู่การลงสนามอย่างต่อเนื่องของเขาก็ต้องสะดุดหยุดลงเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บรุนแรงที่บริเวณข้อเท้าที่เคยทำให้เขาต้องพักยาวนานถึงสิบเดือนตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง มาจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบสาม หลังการย้ายทีมครั้งนี้เสร็จสิ้นตัวของทางมาบายาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ของทางวีแกนอีกด้วย ผมดีใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็อดใจรอไม่ไหวแล้วกับการเริ่มต้นครั้งใหม่มาบายากล่าว หลังจากผมมีโอกาสได้คุยกับเฮดโค้ชเกี่ยวกับสิ่งที่เขาคาดหวังจากตัวผมผมก็เชื่อว่าผมจะสามารถช่วยเหลือทีมได้ผมได้คุยกับกุนซือหลายต่อหลายครั้งและผมก็ชอบปรัชญาแนวทางการทำทีมของเขาจริงๆผมมองว่านี่คือโอกาสในการพัฒนาตัวเองในอาชีพนักฟุตบอล ผมรู้ว่าสโมสรแห่งนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนและผมก็ตั้งตารอที่จะได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลผมได้ยินมาว่าแฟนบอลของทีมมีความสำคัญต่อสโมสรมากเหลือเกินและบรรยากาศภายในสนามก็ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วกับการจะได้ไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกตีขึ้นมาอีกแล้วครับท่านกับเรื่องราวของทางโรดริโก้ซุปเปอร์สตาร์ดังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริด เมื่อเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกพยายามจะเชื่อมโยงเข้ามาสู่ทีมของเราตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและล่าสุดมันก็มีประเด็นใหม่ถูกตีออกมาอีกแล้วครับท่านคราวนี้มาจากทางซีโร่โลเปสนักข่าวชาวสเปนิชที่มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางนักเตะได้ตอบรับข้อเสนออย่างไม่เป็นทางการจากทางลิเวอร์พูลเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวสำหรับการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราแล้ว ลิเวอร์พูลมีการติดต่อพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของทางโรดริโกอยู่โลเปสกล่าว แล้วศูนย์หน้าจากทางเรอัลมาดริดเองก็ได้ตอบรับข้อเสนอเกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวที่ถูกยื่นเข้ามาให้เขาพิจารณาอย่างไม่เป็นทางการแล้ว จากข้อความดังกล่าวข้างต้นที่ทางโลเปสมีการออกมากล่าวอ้างนั้น อันที่จริงเราเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเพียงแค่การปั่นกระแสของสื่อจากประเทศสเปน เพราะก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันไปแล้วว่าโรดริโก้ไม่ใช่เป้าหมายของทีมเราในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้แล้วก็ไม่เคยเป็นที่สนใจของทางลิเวอร์พูลเราเลยด้วยซ้ำไปแม้ว่าทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะเคยให้ความสนใจในตัวเขาย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังลงเล่นอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางซานโตสในลีกของประเทศบราซิลแต่นับตั้งแต่ที่เขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดทีมของเราก็ได้ละทิ้งความสนใจในตัวของเขาไปตั้งแต่ช่วงเวลานั้น ขณะเดียวกันแม้แต่นักข่าวที่น่าเชื่อถือจากประเทศสเปนเองก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันกับทางตัวของเพียสแล้วด้วยดังนั้นการที่อยู่ดีๆจะมีนักข่าวคนหนึ่งออกมากล่าวอ้างแบบลอยๆขึ้นมาว่าลิเวอร์พูลตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางโรดริโก้ได้แล้วแบบนี้มันจึงเป็นอะไรที่ฟังดูแล้วไม่สมเหตุสมผล หลังจากมีการจับข่าวเท็จเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูคนที่เป็นเป้าหมายแบบจริงๆจังๆของทีมเรากันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากในตอนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็น่าจะรับทราบกันไปแล้วว่าข้อเสนอแรกที่ทีมของเรามีการยื่นเข้าไปขอซื้อตัวนักเตะอย่างเป็นทางการที่สนนราคาหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีกสิบล้านปอนด์นั้นได้ถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธกลับมาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ทว่าล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเพิ่มเติมเพราะหลังจากที่ทางนิวคาสเซิลมีการตอบปฏิเสธข้อเสนอจากทีมของเราไปพวกเขาก็ตอบโต้ด้วยการยื่นข้อเสนอต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางอิซัคพร้อมกับแนบเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเอาไว้ในสัญญาของเขากับตัวของทางนักเตะเลยซึ่งจะให้มีผลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปหรือหมายความว่าพวกเขาต้องการที่จะรั้งตัวอิซัคเอาไว้อีกหนึ่งปีและจะปล่อยให้เขาย้ายทีมได้อย่างชัดเจนตามเงื่อนไขที่มีการระบุเอาไว้ดังกล่าว แต่ข้อเสนอนี้ของทางนิวคาสเซิลก็ได้ถูกทางอิซัคตอบปฏิเสธกลับมาแบบไม่มีเยื่อใยโดยผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic นั่นเอง ข่าวเจาะพิเศษนิวคาสเซิลมีการตอบปฏิเสธข้อเสนออย่างเป็นทางการจากทางลิเวอร์พูลเกี่ยวกับตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคไปแล้วออนสตีนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง มันเป็นการยืนยันข่าวที่เรามีการบอกไปตั้งแต่ต้นถึงการติดต่ออย่างไม่เป็นทางการแล้วในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆแต่ก็ถูกตอบปฏิเสธกลับไป ทางสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่โดยจะมีการใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของตัวอิซัคเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบหก แล้วบรรดาเพื่อนร่วมทีมระดับซีเนียร์เองก็มีความพยายามที่จะผลักดันให้ตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีอยู่กับทีมต่อไปแต่เจ้าตัวยังคงต้องการที่จะย้ายทีม ทั้งนี้นอกจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางออนสตีนแล้วเมื่อเราเข้าไปดูในทาง The Athletic ตัวของทางออนสตีนก็มีการขยายความในเรื่องนี้เอาไว้อย่างชัดเจน อิซัคต้องการที่จะย้ายออกจากนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์นี้ออนสตีนระบุ นิวคาสเซิลมีความพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาซึ่งจะมีการใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์หน้าเพื่อหวังจะเกลี้ยกล่อมให้เขายอมอยู่กับทีมต่อไป แต่ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปียังคงไม่เปลี่ยนจุดยืนของเขาและมีการแสดงออกอย่างชัดเจนกับสโมสรเลยว่าเขาจะขอย้ายทีมออกไป ด้านสัญญาของเขากับทางนิวคาสเซิลยังคงเหลืออยู่อีก สาม ปีแต่ในตอนนี้สโมสรเองก็กำลังมองหาตัวตายตัวแทนที่เป็นไปได้หากเกิดการย้ายทีมของเขาแม้ว่าในตอนนี้จุดยืนของพวกเขายังคงเป็นว่าไม่ต้องการจะขายเขาออกมาก็ตาม ไหนๆก็เปิดประเด็นด้วยเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคและโอกาสการย้ายทีมของเขากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าอันที่จริงแล้วมันมีอีกสโมสรหนึ่งที่หวังจะปาดหน้าเค้กคว้าชิ้นปลามันไปครองนั่นก็คือทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีความพยายามจะติดต่อเข้ามาขอซื้อตัวทางอิซัคด้วยเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ถูกตอบปฏิเสธแบบหน้าแหกกลับไปเพราะตัวของทางนักเตะยืนกรานว่าสโมสรเดียวที่เขาจะไปเล่นให้ก็คือทางลิเวอร์พูลของเราและผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็เป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งอีกเช่นกันอย่างทางฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กที่ทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมันนั่นเอง เข้าใจว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทางอเล็กซานเดอร์อิซัคแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาต้องการจะย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นแพทเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง แม้ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการติดต่อสอบถามเข้ามาในช่วงไม่กี่วันนี้แต่ทางอิซัคก็ตอบปฏิเสธข้อเสนอของพวกเขากลับไปเพราะเขาต้องการจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลเพียงเท่านั้น ตัวแทนของทางนักเตะเองยังคงมองโลกในแง่บวกว่าสุดท้ายแล้วมันจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้หลังจากที่ข้อเสนอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ของพวกเขาถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธกลับไป อิซัคสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางลิเวอร์พูลได้แล้วจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในส่วนของทางนักเตะนั้นมันเสร็จสิ้นลงไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เรายังคงลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนมีการออกมาเปิดเผยเลยว่าเงื่อนไขเดียวที่จะทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางอิซัคได้ ก็คือการที่ทางนิวคาสเซิลจะต้องหาตัวตายตัวแทนเข้ามาได้ก่อนเท่านั้น ซึ่งคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนก็จะไปตรงกับที่ทางเบนจาคอบอีกหนึ่งนักข่าวสายหงส์คนดังจากทางทอล์กสปอร์ตมีการออกมายืนยันไปในทิศทางเดียวกันแล้วด้วย โดยหนึ่งในคนที่เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของทางนิวคาสเซิลก็คือทางเบนจามินเซสโก้ดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรอาร์เบ ไลป์ซิกนั่นเอง และล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางเดโลสื่อจากประเทศสโลเวเนียบ้านเกิดของตัวเซสโก้เองที่มีการออกมากล่าวอ้างเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางนักเตะได้ตัดสินใจไปแล้วว่าเขาจะเลือกย้ายไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลแม้ว่าจะได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก่อนหน้านี้เป็นตัวเต็งหนึ่งมาโดยตลอดที่จะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองก็ตามที ขณะเดียวกันอีกหนึ่งนักข่าวจากทางสโลเวเนียอย่างทางเยเนซูฮาโดนิชก็มีการยืนยันเรื่องนี้ออกไปตรงกับที่ทางเดโรมีการออกมาระบุดังกล่าวข้างต้นด้วย ซึ่งหากท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่มีการยืนยันออกมาจากทางสื่อบ้านเกิดของตัวเซสโก้เป็นความจริงมันก็หมายความว่าโดมิโนตัวแรกในการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคของเราอาจจะล้มลงไปแล้วแล้วมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่สองในการไล่ล่าตัวทางอิซัคต่อไปตามลำดับได้นั่นเองแต่ประเด็นดังกล่าวข้างต้นก็ต้องรอคำยืนยันจากทางต้นสังกัดของนักเตะอย่างทางอาร์เบ ไลป์ซิกอีกครั้งหนึ่ง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในในเราก็พูดถึงโอกาสการได้ตัวตายตัวแทนของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคจากทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันไปแล้วเราจะกลับมาดูทางฝั่งลิเวอร์พูลของเรากันบ้างดีกว่าว่าหากท้ายที่สุดแล้วประตูมันกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งกับโอกาสในการล่าลายเซ็นของทางอิซัคทีมของเราจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้าไปอยู่ในกรอบที่ตัวเลขเท่าใดกันบ้าง ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าข้อเสนอแรกจากทีมของเราที่เบื้องต้นหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีกสิบล้านปอนด์นั้นได้ถูกตอบปฏิเสธกลับไปแบบไม่ใยดีซึ่งทางนิวคาสเซิลก็ยืนกรานมาโดยตลอดว่าพวกเขาต้องการได้ค่าตัวใกล้เคียงระดับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ แต่ล่าสุดทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการทำข่าวเจาะพิเศษออกมาเพิ่มเติมว่าข้อเสนอครั้งที่สองที่ทีมของเราจะจ่ายไปนั้นมันจะอยู่ที่ตัวเลขกลมๆหนึ่งร้อยสี่สิบล้านปอนด์แต่เราจะมีการขยับในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆให้มันมีความลงตัวมากขึ้นกว่าเดิม โดยทีมของเราจะยอมจ่ายเงินให้กับนิวคาสเซิลเต็มจำนวนแปดสิบล้านปอนด์เป็นก้อนแรกไปก่อนเลยจากนั้นอีกห้าสิบล้านปอนด์จะจ่ายตามมาเป็นก้อนที่สองในปีหน้าซึ่งหมายความว่านิวคาสเซิลจะได้การันตีเงินก้อนทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ส่วนอีกสิบล้านปอนด์ที่เหลือนั้นมันจะถูกจ่ายเป็นแง่ของโบนัสเพิ่มเติมต่างหากซึ่งขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะต่อไปดังนั้นเราจะได้สูตรออกมาเป็น แปดสิบ บวก ห้าสิบ บวก สิบ รวมกันสุทธิหนึ่งร้อย อยสี่สิบ ล้านปอนด์นั่นเอง แต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่ารายงานข่าวนี้จากทาง เดด โอ ซี คอป เขาไม่ได้บอกว่าเรามีการยื่นข้อเสนอครั้งที่สองเข้าไปแล้ว เพียงแต่ในตอนนี้เรามีการจัดเตรียมข้อเสนอครั้งที่สองเอาไว้เพื่อรอยื่นให้กับทางนิวคาสเซิลทันทีที่พวกเขาเปิดกว้างให้เราจะทำเช่นนั้นได้ ซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับการที่พวกเขาจะได้ตัวนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนตัวของทางอิซัคหรือไม่นั่นเอง อย่างที่ได้บอกกล่าวกันไปแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ